<coughs>
เสียงไหม
ขึ้นไลฟ์ยัง ทำไมไม่ ทำไมไม่เห็นมีขึ้นไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ อ๋อโอเค มาละมา เออ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง เออ มามา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแฟนเพจเออเสียงมีเสียงมีวันนี้เสียงมีสวัสดีแฟนเพจนะคะของ My Ford Auto นะคะวันนี้ ไมค์ก็อยู่ที่ศูนย์การนะคะ อ่าที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเรานั่นเองนะคะอันนี้ก็คือรถมาเข้าศูนย์บริการมา service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะตัวนี้ก็มีรองรับแบบว่าจำนวนเยอะมากแล้ววันนี้นะคะก็คือเรามีรถของโชว์รูมแหละเออก็คือเขาจะมีตกแต่งเป็นแนวทางให้ดูมายจะพามาดูว่าหน้า F Sport กับหน้า Y เนี่ยแตกต่างกันยังไงก็คือรุ่นรุ่นนี้ เป็น Sport มานะคะ F Sport กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบใหญ่ๆแบบนี้ก็คือเหมือน จะว่าสิมันจะบอกว่าหกเหลี่ยมก็ว่าได้เนาะก็คือมันจะเป็นสไตล์หกเหลี่ยมมาอย่างนี้ อ่าหกเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็
คล้ายๆ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์
อ่าคล้ายๆ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวเดิมเนาะแต่ว่าเขาจะมาแน่นหนากว่าเดิมนะเขาจะดูแบบว่าแข็งแรงกว่าเดิมก็คือยังใส่เป็นตัวฟอนต์ F O R D แบบนี้เลยก็คือ แน่นหนามากแล้วก็สัญลักษณ์ตัว C ก็คือเหมือนย้ายย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถทำสีได้ อ่าก็คือนูนๆออกมาเลยเป็นประมาณนี้ไฟก็ ที่เดิมนะคะแล้วก็ที่เพิ่มเติมเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นไฟตัดหมอกนะคะเราก็มาใส่เป็นสเต็ปห้าดวงแบบนี้เขาก็จะทำเป็นสีแบบว่าดำเงาให้หมดเลยนะคะตัวนี้จะเป็นดำด้าน
เออคล้ายๆตัวคิดตัวเก่า
อะไรนะคะพี่
คล้ายๆตัวไววันนี้ตัวเก่า
ใช่ใช่มันคล้ายๆ wide body ตัวเก่าแหละเออสำหรับตัวกันชน กันชนตัวนี้เขาจะเป็น F Sport เลยก็คือเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์แบบชัดเจนเลย แล้วก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ลูกค้าก็คือสามารถเลือกที่จะทำสี เป็นสีดำด้านได้เหมือนกันนะอ่าสำหรับตัว F Sport นะคะ ในชุดตกแต่งคันนี้ก็คือไม้ได้พูดไปแล้วเนาะเออไม้ได้พูดไปแล้วแล้วก็ในส่วนซุ้มล้อของเขา เขาจะมีไฟตรงนี้เข้ามาเป็นซุ้มล้ออยู่ประมาณหกนิ้ว ก็คือเข้ารูปแบบลงตัวเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นชุด F Sport เดี๋ยวไมค์จะพามาดูในชุดของนี้เลยค่ะ ก็จะมาเป็นชุดงานของ Y ชุดงานของ Y เห็นไหม ว่าตัวนี้เขาจะแตกต่างกันจากตัว F Sport ถ้า F Sport อ่ะเขาจะตัดตรงนี้ไปเลยอ่าตัดตรงนี้ไปเลย แต่อันนี้ก็คือเป็นชิ้นงานเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือ F O R D เป็นชิ้นงานเดียวกันกันหมดอ่าสำหรับตัวไฟนะคะ ก็คือมีบล็อกเข้าเซต ให้เรียบร้อย แล้วก็มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อ จะคล้ายๆกับตัว F Sport เลย แต่แค่ว่าไม่มีไฟนะคะ ขนาดก็ ประมาณใกล้ๆกัน แต่ว่าตรงนี้จะกว้างกว่านิดนึง แล้วก็มีเอกลักษณ์ของ Y แบบชัดเจนนะคะ ค่ะ สำหรับตัวกันชนด้านล่าง กันชนด้านล่างตัวนี้ก็ เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นกัน แล้วก็เอกลักษณ์ Y แต่ลูกค้าบางท่านบอกว่าเฮ้ยน้องไม้พี่ขอทำเป็นสีดำได้ไหม อันนี้ไม้ก็ทำให้ได้นะทำได้ทั้งหมด อันนี้ก็คือจะเป็นไลฟ์สไตล์ของชุดหน้า Y แล้วก็ชุด F สไป ชุด F Sport เออจะไป F Spider และไม่ได้แล้วเอออันนี้ก็คือพาชมนะคะ ระวังรถค่ะ พาชมในส่วนที่ว่าเอ้ยเพราะว่าลูกค้าบางท่านแบบว่า อยากรู้ว่าแตกต่างอะไรกันยังไง อันนี้ไม้ก็พามาชมนะคะ เดี๋ยวไม้ลองพาไปด้านล่าง เผื่อมีในส่วนของ รถให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ อ่า เดินไปเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไม้จะพามาดูนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากอะเวลา สั่งแต่งไปปุ๊บใช่ปะ สั่งแต่งไปปุ๊บเราก็จะปล่อยปั๊บเลย <laughs> ลูกค้าจะไม่ค่อยแบบว่า จะไม่ค่อยรอแบบว่านี่เนาะคือแต่งก็ออกไปเลย เดี๋ยวจะพาไปดู แต่ไม่มั่นใจนะว่ามีหรือเปล่า ก็มี ก็มีนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แต่งเยอะเนาะ ก็แต่งนิดหน่อย แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็พามาชมดีกว่า วันนั้นจะบอกว่าพามาชมแล้วรอบนึงคือโมโหมากเสียงไม่มี เออ เสียงไม่มี สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีพี่นิตยา พี่ณรงค์น้องหนึ่งนะคะ พี่ณัฐพล สวัสดีนะคะ อ่ะเดี๋ยวไม้จะพามาดูสำหรับตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus กระบะสี่ประตูกันบ้าง เออ นี่เลย ชุดแต่งของเขาก็จะมาเป็นตัวนี้ เป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี จะทำเป็นสีดำตัดด้วยสีขาว ไฟของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ นี่แบบนี้ แต่ เอ็กซ์ แอล Plus ของเขาจะไม่มีไฟตัดหมอกเข้ามานะ ลูกค้าสังเกตดู จะไม่มีไฟตัดหมอกเข้ามา แล้วก็ด้านข้างก็ซุ้มล้อ หก นิ้วปกติ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะที่อ่าเป็นลายดอกไม้ยางมอนเตอร์ เอ ที สาม อืม นี่แหละ
เปลี่ยนเบาะเลย
อ๋อ อันนี้เป็นแถบสี่คูณสี่นะคะกำลังแบบว่าเปลี่ยนในส่วนของชุดตกแต่งอยู่กำลังทำเบาะนะคะ อันนี้ลูกค้าก็จะใส่ในส่วนของตัวซุ้มล้อไปแล้ว อ่า ซุ้มล้อไปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ในส่วนของกระจังหน้า ยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ใส่เป็นคำว่า Ranger อะคริลิกสีแดง อ่า สีน้ำเงินตัวนี้ก็คือแบบนานๆจะเห็นทีนะ ก็สวยนะ เออ สวยอีกแบบหนึ่ง อันนี้เราก็จะอยู่ตรงที่ลานล้างรถกันนะคะ อันนี้ก็ ไวแท็ก อันนี้ก็จะมาเป็นตัว เอเวอเรสต์ เออ ไทเทเนียม ขับสี่ ขับสี่ใช่ปะเออ ขับสี่สีขาวมุก สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็รอขัดเคลือบ พี่ออย พี่ออยสวัสดี เอเวอเรสต์ต้องมาแล้วนะ ไม่ ไม่อยากจะโชว์เอเวอเรสต์ให้พี่ออยดูมาก เดี๋ยวพี่ออยจะติดใจ แค่แบบไฟเขานี่ก็เป็นไฟแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า แอล อี ดี ไม่ที่เขาเรียกว่าเป็น อ่า เอกลักษณ์ของเขาเลยแหละ เออ อันนี้พาชมหาดูชุดแต่ง คันนี้ก็เป็น เอ็กซ์ แอล ที จะเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้า ซุ้มล้อ แล้วก็รอเปลี่ยนแม็กเข้าไป อันนี้ก็เป็นสีเทาดำก็สวยเหมือนกันนะ สวยนะสีเทาดำ มามาตามมา อุ้ยทำไมมืดมืด วันนี้มาแบบหน้าโทรมๆหน้าสดๆนะคะ แค่มาเคลียร์เอกสาร เคลียร์เอกสาร นี่เรายังมีรถ อ่ะ ตัว Next Gen ด้วยนะ Next Gen คันนี้ก็คือถือว่าแต่งโหดอยู่ เออ พูดผิดตัว Ranger อันนี้พาชมพาชมความหล่อเนาะ พาชมความหล่อของ Ranger ยังไงเขาก็ยังหล่อ อันนี้ก็จะแต่งในชุด อ่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body โห ใหญ่มากเลยอะสูงมากเลย คันนี้หน้ายางเท่าไหร่เนี่ย หน้ายางน่าจะสามห้าว่าแล้ว นี่หล่อมากเท่มาก ชุดหน้าของเขานี่ก็คือเต็มระบบเลย มาพร้อมกับไฟแบบว่าห้าดวงแบบนี้เหมือนกัน ก็คือชุด wide body เราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าเออเขาตีโป่งออกมา แต่คันนี้คือดูบุกบึนมาก เออ หล่อมากๆเลยอะ่ะ แค่ยางของเขาก็หน้ายางสามห้ายกคันนี้น่าจะอยู่ที่สามนิ้ว เดี๋ยวเรามารอตกแต่ง next gen กันในสไตล์แบบว่าคล้ายๆแบบนี้กันบ้าง อ่า อันนี้ก็จะมาเป็นงานของออฟโรดนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า อ่า roll bar พร้อมกับตะแกรง แล้วก็ใส่สปอยเลอร์ ครอบ แล้วก็กันชนท้ายเหล็ก เออ อันนี้ก็คือยังเป็นตัว Ranger เอาง่ายๆ คันนี้คือจัดเต็ม จัดหนักเหมือนเดิมเนาะ ดูก่อนดูก่อนมีอะไรบ้างที่จะพาเราดูได้บ้าง เฮ้ย นี่ไง คันนี้ อ่า มีนำเสนอที่เพิ่มเติมนะคะ ก็คือเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที อ่า คันนี้ได้ตกแต่ง ส่วนของกระจังหน้า นะคะ ก็เป็นทรงที่เคยพูดไปแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวชุดครอบ ซุ้มล้อด้านนี้ ซุ้มล้อเดี๋ยวล้อเปลี่ยนแม็ก อ่า คันนี้มีราวหลังคาเข้ามา มีราวหลังคาเข้ามา แล้วก็นี่เลย
โลบะ
มี roll bar เหล็กเป็นงานของ Outlander เฮ้ย สวยงามมากๆ สวยแล้วก็มาชุดครอบท้าย เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เออ คันนี้สวย แต่งคล้ายๆคล้ายๆ Ranger เนาะ เออ ก็แต่งคล้ายๆ Ranger ขอแบบปิดคลิปแบบที่สว่างสว่างหน่อยได้ปะ หรือว่ามีคันไหนแนะนำอีกปะ อืม อันนี้มันเป็นตัวเดิม อันนี้ไม่เอา โอเค จริงๆมันมีอ่าชุดหน้าวายแหละแต่เราพาเราพาลูกค้าดูไปแล้วไง เออ ตรงนี้สว่างนะโอเคงั้นขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะคะไมค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอออันนี้ก็มาไลฟ์ให้กับแฟนเพจได้ดูกันนะคะเออก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะในเรื่องของชุดตกแต่งว่าเรามีตกแต่งอะไรมาเพิ่มเติมแล้วบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube เพจหรือว่า TikTok นะคะให้ไมค์ด้วยเป็นกำลังใจให้ไมค์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย